ชายชุดดำคนนั้นวาร์ปไปมา ปกติคนใช้พลังวาร์ปก็ต้องโจมตีจุดที่เป็นจุดบอดอย่างด้านหลังอยู่แล้วล่ะนะ แล้วรู้สึกว่าการที่แกจะวาร์ปแต่ละครั้งแกต้องชี้นิ้วไปที่ตำแหน่งนั้นด้วยสินะ เช้าแล้วสินะ ได้เวลาไปโรงเรียน ไม่เกรงใจกันเลย ผมชื่อเรน ผมอยู่ในโลกที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกมีพลังพิเศษต่างๆ มันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ แล้วล่ะนะ แต่น่าเสียดายที่ผมไม่มี ผมมักจะมาโรงเรียนตอนเช้ามากเสมอ ไม่ใช่ที่นี่คือประเทศไทยนะ อืม หืม
อรุณสวัสดิ์เรนมาทำได้เหมือนใครเลยนะ
อรุณสวัสดิ์ฟ้า เธอคนนี้ชื่อฟ้า เป็นเพื่อนร่วมห้องของผมเอง รู้สึกว่าพลังพิเศษของเธอจะเป็นดวงตาเอ็กซเรย์นะ สามารถมองทะลุสิ่งต่างๆได้ระยะสูงสุด สอง เมตร ก็ดูไม่ค่อยต่างจากผมเท่าไหร่แล้วนะ แต่อย่างน้อยเธอก็มีพลัง หนึ่งชั่วโมงต่อมา
ทำไมเขาถึงขอบตาดำได้ขนาดนั้นนะ เขาคงไม่ได้ใช้ยาเสพติดหรอกใช่ไหมเนี่ย ผลการเรียนเขาก็ดีนะ เขาเรียนหนักขนาดนั้นเลยล่ะ หรือว่าเขาเล่นเกมตอนเด็กหรือเปล่านะ
ตอนพักเที่ยง
นี่เรน ทำไมนายขอบตาดำจัง เรียนหนักเหรอ
ก็ประมาณนั้น แม่ทั้งสองคนนี้อยู่ด้วยกันตลอดเลย เป็นแฟนกันหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่ใช่สักหน่อยนะ เราเป็นแค่เพื่อนกันนะ
อืม
ไว้เจอกันใหม่นะ
ไว้เจอกัน ฟ้าได้พยายามเดินทางกลับบ้าน แต่ระหว่างทางเธอได้ยินเสียงใครสักคนสองคนพูดคุยกันในมุมรั้วโรงเรียน เธอจึงแอบฟัง
What?
อันนี้เท่าไหร่
ห้าร้อย
แพงไปเปล่า เธอใช้ดวงตาเอ็กซเรย์ส่องดูว่าพวกเขาทำอะไรกัน
เอ๊ะ
ปรากฏว่า ฟ้าเจอผู้ชายชุดดำคนหนึ่งยื่นบุหรี่และยาเสพติดให้นักเรียนคนหนึ่ง
แป๊บนึงนะ
อะไรเหรอ
เอ๊ะ เอ๊ะ อืม อืม ที่นี่ที่ไหนและคุณเป็นใคร
แกได้ยินอะไรบ้าง
ฉันไม่ได้ยินอะไรเลยค่ะ ปล่อยฉันไปเถอะค่ะ
เธอจะได้กลับบ้านไปใช้ชีวิตปกติสุขหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับคำตอบของเธอ
แย่แล้วลูกพี่ ไอ้เงาเถื่อนมันโผล่มาแล้ว ชายปริศนาคนหนึ่งที่มีข่าวลือปากต่อปากต่อแก๊งอาชญากร ซึ่งถูกเรียกชื่อว่าไอ้เงาเถื่อน โผล่มาปราบอาชญากรที่นี่
แกคือไอ้เงาเถื่อนที่เขาลือกันในช่วงนี้เหรอ
ชื่อนั่นเหยชะมัด
อียะ
ชายชุดดำคนนั้นต่อยไปที่ไอ้เงาเถื่อน เขาฟาดชะแลงไปรอบๆ แกมีพลังวาร์ปสินะ
ปี
ชายชุดดำคนนั้นวาร์ปไปมา ปกติคนใช้พลังวาร์ปก็ต้องโจมตีจุดที่เป็นจุดบอดอย่างด้านหลังอยู่แล้วล่ะนะ แล้วรู้สึกว่าการที่แกจะวาร์ปแต่ละครั้งแกต้องชี้นิ้วไปที่ตำแหน่งนั้นด้วยสินะ บอกข้อมูลทั้งหมดมาซะ แกวาร์ปไม่ได้แล้วตอนนี้
ก็ได้ เราจับผู้หญิงไว้ในห้องด้านหลังครับ
ฉันไม่ได้มาเพื่อสิ่งนั้นสักหน่อย บอกมาหัวหน้าแกอยู่ที่ไหน
เอ่อ อยู่ที่ ครับ
ดีมาก อืม แจ้งตำรวจซะ
อืม
หนึ่งเก้าหนึ่งพูดครับ
เออ
เธอรู้ตัวจริงของฉันแล้วสินะ
ใช่แล้วล่ะ ก็ฉันน่ะมีดวงตาเอ็กซเรย์นี่นะ เลยมองทะลุหน้ากากนายได้ เมื่อคืนขอบคุณนะ